สวัสดีครับ คุณผู้ชมผู้มีบุญทั่วโลก ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าว BOONNEWS ประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BOONNEWS ผ่านทางช่องทาง GBNUS ดอท คอม รายการธรรมะจากประเทศสหรัฐอเมริกา หรือทางช่องทาง Facebook.com/boonnewstv ครับ ซึ่งในวันนี้นะครับทาง BOONNEWS ก็มีภาพบรรยากาศข่าวสารกิจกรรมงานบุญภายในองค์กร ข่าวกิจกรรมงานบุญของศูนย์ต่างๆ อีกทั้งข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงพระพุทธศาสนา มาฝากทุกท่านให้ได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกในวันนี้นะครับ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีขอขมา มอบบาตรและผ้าไตรให้กับนาคธรรมทายาทที่เข้าอบรมในช่วงภาคฤดูร้อน ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีครับ โดยเมื่อวันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมา ณ ห้องแก้วสารพัดนึก นาคธรรมทายาทในโครงการได้เข้าร่วมประกอบพิธีขอขมา มอบบาตรและผ้าไตร แก่นาคธรรมทายาทเจ็ดโครงการประกอบด้วย หนึ่ง โครงการยุวธรรมทายาทรุ่นที่ ยี่สิบแปด สอง โครงการมัชฌิมธรรมทายาทรุ่นที่ ยี่สิบสี่ สาม โครงการหน่อแก้วประเรียนธรรมรุ่นที่ แปด สี่ โครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่วันคุ้มครองโลกเฟสหนึ่ง ห้า โครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่วันคุ้มครองโลกเฟสสอง หก โครงการอุปสมบทหมู่ระดับอุดมศึกษารุ่นที่ สี่สิบเจ็ด และ เจ็ด โครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทพุทธศาสากลรุ่นที่ ห้า ภาคฤดูร้อน ซึ่งมีผู้ปกครองและคณะศรัทธาสาธุชนจำนวนมากมาร่วมพิธี โดยได้รับความเมตตาจากท่านพระครูสังฆรักษ์รังสิริตอิทธิจินตโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่ผู้แทนคณะญาติจะได้กล่าวคำถวายบุตร พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาให้โอวาทเรียบเรียงได้ว่า การที่พ่อแม่ผู้ปกครองได้นำบุตรหลานของตนเองเข้าฝากฝังไว้กับพระพุทธศาสนา และเป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนา เมื่อบรรพชาเป็นสามเณรแล้ว ได้อบรมก็จะเปลี่ยนแปลงตนเป็นคนใหม่ จากที่เคยเป็นเด็กดื้อก็จะเป็นเด็กดียิ่งยิ่งขึ้นไป และตลอดระยะเวลาในการอบรม พระอาจารย์พระพี่เลี้ยงจะคอยอบรมพร่ำสอนให้ความรู้เป็นอย่างดี จากนั้นริ้วขบวนของนาคธรรมทายาทได้แปรแถวเข้าสู่พื้นที่ประกอบพิธีขอขมาและน้อมรับบาตรรวมทั้งผ้าไตรจากผู้ปกครองและคณะญาติ ซึ่งพิธีขอขมาผู้ปกครองและรับบาตรผ้าไตรในครั้งนี้ เพื่อให้นาคธรรมทายาทได้ปลดความกังวลเรื่องของทางโลก พร้อมที่จะเรียนรู้ปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเตรียมความพร้อมของกาย วาจา ใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เพื่อเข้าพิธีบรรพชาและอุปสมบท ซึ่งบรรยากาศที่จัดขึ้นนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความปลื้มปิติใจทางนาคธรรมทายาทและคณะผู้ปกครองทุกคนครับ
วันนี้ได้มาร่วมพิธีถวายบาตรและผ้าไตรค่ะ ก็รู้สึกปลื้มใจแล้วก็ปิติใจ มากในวันนี้นะคะ แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศ ที่อบอวลไปด้วยบุญกุศล เห็นบรรยากาศที่ทำให้เรารู้สึกปิติใจ สบายใจค่ะ ก็คือรอบนี้ไม่ใช่รอบแรกในการที่มาบวชของน้องนะคะ รอบนี้เป็นรอบที่สี่แล้ว และทุกครั้งที่น้องกล่าวขอคำขอขมา มัน ทำให้เรารู้สึกว่า นี่คือสิ่งที่เขาจะเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นนะคะว่าโครงการนี้พระอาจารย์ทุกรูปนะคะ และพระพี่เลี้ยงทุกท่านนะคะ จะสามารถที่จะขัดเกลาอุปนิสัยอันเขาเรียกว่าที่มีข้อบกพร่องอยู่ของบุตรนะคะ ให้ดีขึ้นแล้วก็ มีพัฒนาการเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ดีเป็นในเชิงบวกมากขึ้นค่ะ มั่นใจมากๆค่ะ
ภูมิใจนะคะที่วันนี้ได้มากิจกรรม แบบนี้ ลูกชายได้มีโอกาสได้บวชเป็นสามเณร ก็เหมือนได้ตอบแทนพระคุณพ่อแม่ด้วย ซึ่งปกติเขาก็เป็นเด็กดีอยู่แล้ว ก็คาดว่าถ้าเขาได้มาอบรมอยู่ใน บวชสามเณรในที่แห่งนี้ก็จะยิ่งทำให้เขาเนี่ยเป็นเด็กดีมากขึ้น มีความรับผิดชอบ มีความอดทนมากขึ้น รู้สึกปลื้มใจมากค่ะ เพราะว่า เหมือนเขาได้ได้ ได้ทบทดแทนกับเราอย่างเงี้ย
ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับพ่อแม่ผู้ปกครองและคณะญาตินะครับที่ได้ร่วมกันสนับสนุนและส่งบุตรหลานมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนงานพระพุทธศาสนาเป็นศาสนทายาทผู้สืบทอดคำสอนอันล้ำค่าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไปครับ คุณผู้ชมครับในช่วงนี้บริเวณโดยรอบมหารัตนวิหารคตนั้นได้ใช้เป็นพื้นที่ในการอบรมเยาวชนชายไทยที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยมีกิจกรรมต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นเพื่อเป็นการฝึกฝนอบรมตนเองในทิศทางที่ดีขึ้นและเป็นการปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกด้วยนะครับวันนี้BOONNEWSมีภาพบรรยากาศมาฝากทุกท่านให้ได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันครับ โดยคณะพระอาจารย์ได้ลงสอนสมาธิให้กับนาคธรรมทายาทที่กำลังจะเข้าพิธีบรรพชาในวันที่ หก เมษายนนี้ซึ่งการนั่งสมาธินั้นนับเป็นอีกหนึ่งบทฝึกที่สำคัญตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนาที่มหาปูชนียาจารย์ได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งดังคำปฏิญาณของสามเณรที่ว่าสามเณรดีมีวินัยใฝ่ศึกษาคำสอนขององค์พระสัมมารักและปกป้องพระพุทธศาสนาเทศนาแกล้วกล้าเข้าถึงพระธรรมกายภายในใจใสมีเมตตาเป็นเนื้อนาบุญของโลก จากคำปฏิญาณนี้จะมีท่อนหนึ่งที่กล่าวว่าเข้าถึงพระธรรมกายภายในใจใสมีเมตตานับเป็นการแสดงถึงความสำคัญในเรื่องการฝึกสมาธิที่นาคธรรมทายาทผู้จะเป็นสามเณรในอนาคตต้องฝึกอบรมให้ตนเองนั้นเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยสมาธิอันจะก่อให้เกิดปัญญาพิจารณาในสิ่งต่างๆได้ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงของชีวิตตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริง ซึ่งคณะพระอาจารย์ก็ได้เข้ามาสอนสมาธิรวมถึงวิธีการนั่งสมาธิและเทคนิคต่างๆโดยแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆให้กับนาคธรรมทายาทได้ฟังธรรมตามความสนใจ จากนั้นได้แนะนำถึงหลักในการนั่งสมาธิอาทินั่งขัดสมาธิในท่าที่เรารู้สึกสบายหลับตาลงเบาๆทำใจของเราให้สบายแล้วให้เรานึกนิมิตเป็นองค์พระหรือดวงแก้วรวมทั้งการภาวนาสัมมาอรหังไว้ที่กลางท้องให้นึกอย่างสบายจากการนั่งสมาธิในครั้งนี้ทำให้นาคธรรมทายาทหลายคนนะครับได้มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีอาทินั่งแล้วรู้สึกมีความสุขเกิดแสงสว่างภายในบางท่านเห็นดวงแก้วกลางท้องมีแสงสว่างเปล่งออกมาทำให้รู้สึกสบายและมีความสุขเป็นอย่างมากครับ
พระอาจารย์จะให้แบบให้เราถามคำถาม และพระอาจารย์ก็จะตอบในสิ่งที่เราอยากรู้ และพระอาจารย์ก็ให้นั่งสมาธิ โดยพระอาจารย์จะบอกว่าตอนนั่งระหว่างนั่งสมาธิ ให้นึกถึงดวงแก้ว แล้วก็องค์พระ แล้วก็สัมมาอรหัง ตอนที่ผมนั่งผมก็หันไปมององค์พระเห็นองค์พระกำลังนั่งสมาธิอยู่อย่างนั้น ผมก็ทำใช่ ผมก็นึกถึงไปด้วย แล้วก็ทำให้เหมือนองค์พระด้วย นึกไว้ในใจแล้วก็สมอง หลังจากนั้นผมก็หลับตา แล้วก็ แล้วก็ท่องสัมมาอรหัง สัมมาอรหังอยู่แค่นี้แหละครับ มีความรู้สึกว่าเหมือนเย็นๆตรงท้องครับผม ตรงตั้งแต่อกจนถึงท้องเลย เย็นเหมือนมีแบบเรากลืนก้อนน้ำแข็งไปอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็มีความตั้งใจที่จะแบบนั่งสมาธิเพื่อให้มีสติอยู่กับตัว
นั่งสมาธิแล้วเห็นดวงแก้วลูกสีขาว แล้วมีแสงสีขาวครับ แสงมันกว้างมากครับ ที่ไม่แสบตาครับ ผมรู้สึกชอบครับ ชอบนั่งสมาธิครับ เพราะว่านั่งแล้วมีความสุขในระหว่างผมนึกถึงดวงแก้ว ผม ผมตัวเบาครับ ผมอยากให้พระอาจารย์มาบ่อยๆครับ มาสอนให้ผมนั่งสมาธิครับ ผมตั้งใจจะมาบวชทำบุญให้พ่อแม่ พระอาจารย์พูดอะไรผม ก็ จะตั้งใจ นั่งสมาธิ
พระอาจารย์สอนสอนว่า ให้นึกถึง ดวงแก้วหรือหลวงปู่หรือพ่อแม่ แล้วผมก็นึกถึงสองอย่างคือพ่อแม่กับหลวงปู่ เห็นแสงสีทองทอง แสงสีทองที่ผมเห็น มันไม่แสบตา มันดูแล้วมันไม่แสบตา การที่ผมนั่งสมาธิมันทำให้ผมชอบ เพราะมันทำให้มีสติ ปัญญา ผมมีความตั้งใจที่จะบวชเป็นสามเณรเพื่อ ที่ดีแล้วต้องตั้งใจฟังที่พระอาจารย์บอก ตั้งใจนั่งสมาธิให้มากกว่าเดิม เพื่อที่ว่าจะได้มีบุญไปให้พ่อแม่ แล้วก็บุญให้ตัวตัวเองเอง ผมรู้สึกดีที่ได้ตัดสินใจมาบวชเพราะผมจะได้มา มาตอบแทนพระคุณพ่อแม่
วันนี้พระอาจารย์ได้สอนนั่งสมาธิ นะครับ ผมได้นั่งสมาธิก่อนที่จะได้นั่งสมาธิพระอาจารย์ได้บอกให้ผมได้นึกถึงดวงแก้ว พระพุทธเจ้าหรือพระพุทธศาสนา และผมได้นั่งสมาธิเป็นเวลาสิบนาที ผมได้เลือกที่จะคิดของดวงแก้ว ผมได้คิดไปในดวงแก้วประมาณสิบนาที ผมก็ได้เห็นดวงแก้วสีฟ้า วางอยู่บนฐานลูกกลมใหญ่ เป็นแสงสีฟ้าสว่างมากครับ ด้านหลังก็เป็นรูปพระพระพุทธเจ้านั่งสมาธิอยู่ครับ ตอนนั้นรู้สึกว่าเย็นตัวด้วย แล้วก็เบาตัว ไม่เมื่อยอะไรเลยครับ ไม่ค่อยเมื่อยเลย ดีอยู่ที่ว่าเรามีสติ เราควบคุมตัวเองได้โดยการนั่งสมาธิครับ
ส่วนนาคธรรมทายาทในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยไซต์อบรมที่หนึ่งนะครับก็ได้เข้ารับการฝึกระบบหมู่เพื่อเตรียมตัวเข้าพิธีบรรพชาในวันที่ หก เมษายนที่จะถึงนี้ครับ ซึ่งการฝึกระบบหมู่ในครั้งนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมาณมหารัตนวิหารคต สี่ ห้า และ หก ซึ่งเป็นนาคธรรมทายาทจากภาคตะวันออกจำนวนพันกว่าคนนะครับโดยก่อนที่จะฝึกนั้นพระอาจารย์สุภโชค สุภศักโก ประธานคณะกรรมการไซต์หนึ่งได้ให้รับชมวิดีโอการฝึกระเบียบแถวแบบมืออาชีพจากประเทศเกาหลี ซึ่งนาคธรรมทายาททุกคนต่างมีความตื่นตาตื่นใจ จากนั้นพระอาจารย์ได้แบ่งกลุ่มตามลำดับความสูงจาก หนึ่งร้อยสามสิบถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เซนติเมตร จนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรขึ้นไป จากเด็กเล็กไปจนถึงเด็กโต เรียงลำดับตามความสูง ก่อนที่นาคธรรมทายาทจะได้เข้าแถวเป็นกลุ่มๆ ฝึกให้เดินพร้อมเพรียงกัน มองและจำเพื่อนข้างๆให้ได้ ฝึกเดินเป็นทีมหรือระบบหมู่ เดินไปรอบๆไซต์อบรมหนึ่ง โดยนาคธรรมทายาทแม้จะซุกซนแต่ก็ยอมทำตาม แม้ว่าง่วงนอนเพราะว่าไม่เคยตื่นเวลา สี่นาฬิกาห้าสิบนาที แต่ก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ ซึ่งการฝึกระเบียบแถวและระบบในครั้งนี้ เป็นการละลายพฤติกรรม จากเคยอยู่เป็นกลุ่มตามจังหวัด ก็มาอยู่กลุ่มตามความสูง ทำให้ทุกคนได้รู้จักกันมากขึ้น มีความเห็นอกเห็นใจกัน มีความสามัคคีกัน นี่เป็นอีกบทฝึกหนึ่งที่เตรียมเอาไว้ให้สำหรับว่าที่สามเณรในอนาคต เพราะสามเณรในโครงการจะเป็นสามเณรที่ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาต่อไป ส่วนในช่วงบ่ายเป็นการติวธรรมะ โดยแบ่งนาคธรรมทายาทเป็นกลุ่มย่อยๆ ซึ่งแต่ละกลุ่มนั้นก็มีพระอาจารย์ที่มีความชำนาญในการติวธรรมะประจำกลุ่ม ได้เล่าและสอนถึงวิธีนั่งสมาธิอย่างถูกต้อง ถูกหลักวิชา ทำให้นาคธรรมทายาททุกคนต่างมีความสุข และตั้งใจฟังธรรมอย่างเต็มที่ครับ
ผมก็เคยบวชมาหนึ่งครั้งครับผม การบวชก็ทำให้รู้สึกมีสมาธิ รู้สึกสงบ ก็ มันคือเป็นการที่ผมอยากมาทำในสิ่งที่เป็นพระคุณของพ่อแม่ครับ มีทั้งสนุกแล้วก็มีทั้งธรรมะครับผม ธรรมะก็ทำให้มีมีสติตลอดเวลาครับผมทำให้สามารถจดจ่อกับอะไรได้ดีขึ้นทำให้เรียนเก่งขึ้นด้วยครับ
ผมมาที่วัดพระธรรมกาย รู้สึกดีฮะได้ได้ความรู้เยอะแยะเลยครับ เกี่ยวกับการพับผ้า การสวดมนต์นะฮะอยากให้เพื่อนๆทั่วประเทศนะครับ มาบวชมาบวชนะ ให้พ่อแม่นะครับ ขอบคุณขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ที่ส่งผมมานะครับ
นอกจากมีการฝึกระบบหมู่แล้วนะครับ นาคธรรมทายาทในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยไซต์อบรมที่ เจ็ด ก็ได้เข้าร่วมประกอบพิธีฝากตัวเป็นศิษย์ครับ นาคธรรมทายาทในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยของไซต์อบรม เจ็ด จาก แปด จังหวัดภาคเหนือประกอบด้วย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง น่าน พะเยา และนครสวรรค์ รวมกว่า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ คน ได้เข้าร่วมพิธีฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อแสดงความเคารพนอบน้อมต่อบุคคลผู้จะดูแล และให้การอบรม อันเป็นการแสดงถึงการน้อมรับความรู้ที่ท่านจะได้อบรมสั่งสอน ซึ่งในพิธีในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พระมหาธนาวิทย์ ธนวิชโช ปริญญาธรรมเก้าประโยค เมตตาเป็นประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำนั่งสมาธิ ก่อนที่ผู้แทนนาคธรรมทายาทจะได้น้อมนำผ่านกรวยสักการะและผ่านธูปเทียนแพถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นนาคธรรมทายาททุกท่านได้กล่าวคำฝากตัวเป็นศิษย์ด้วยความตั้งใจ พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้เมตตาให้โอวาทเรียบเรียงได้ว่า เมื่อนาคธรรมทายาททั้งหลายได้ตั้งใจเข้ามาบวชในช่วงปิดเทอมนี้ จึงอยากจะให้ทุกคนได้เก็บเกี่ยวความรู้ที่พระอาจารย์และพระพี่เลี้ยง อบรมสั่งสอน ให้พยายามฝึกฝนอบรมตนเอง ให้เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เพราะถือว่าทุกคนเป็นผู้แทนของชุมชน หมู่บ้าน และการที่ทุกคนได้มาอบรมในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยครั้งนี้ ถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญเป็นอย่างมากครับ
ผมตัดสินใจบวชเพราะผมอยากเจอเพื่อน ผมอยากมีประสบการณ์ ผมอยากให้แม่ดีใจครับ พอรู้ว่าได้ได้มาบวชที่วัดพระธรรมกายก็รู้สึกดีใจครับ
ที่ผมตัดสินใจมาบวชเพราะว่าที่จะทดแทนบุญคุณพ่อแม่ครับ และเป็นเด็กดีของสังคมครับ เป็นคนดีของสังคม เราอยู่ในโครงการนะครับ ก็ที่จะสามารถมีสมาธิมากขึ้น ตั้งใจเรียน แล้วก็สามารถที่จะควบคุมสติสมาธิให้อยู่กับตัวได้ครับ วันนี้ได้มีพิธีฝากตัวเป็นศิษย์นะครับ ก็จะแสดงถึงการเคารพของสามเณรกับครูบาอาจารย์นะครับ การที่ผมฝากตัวมาเป็นศิษย์นะครับ ก็จะทำให้มีความพร้อมสำหรับผมนี่มากขึ้นนะครับ เพราะพระอาจารย์ก็ใจดีกับพวกเรามากเลยครับ ความตั้งใจของการบวชครั้งนี้ของผมก็คือ ไปอยู่ในสังคมและเป็นเป็นคนดีของสังคม แล้วก็เป็นผู้นำที่ดีของสังคมในวันข้างหน้า เผยแพร่สืบสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปครับ
ต้องบอกว่าแต่ละท่านนั้นต้องผ่านบทฝึกทั้งความอดทน ความเคารพ และความมีวินัย เพื่อจะได้เป็นต้นแบบสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาของโลกนั่นเองนะครับ มาติดตามภาพบรรยากาศของทางด้านศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดสตูลกันบ้างครับ ที่นั่นก็ได้จัดพิธีขอขมาผู้ปกครอง มอบบาตรและผ้าไตรให้กับนาคธรรมทายาทในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยครับโดยในภาคเช้าเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีได้ประกอบพิธีตัดปอยผมแก่นาคธรรมทายาทจำนวน สามสิบ คน ในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ซึ่งมีผู้ปกครองและคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดสตูล ได้มาร่วมพิธีตัดปอยผม พร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับเด็กๆ ที่ได้ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์วโรดม ธานุตตโม หัวหน้าโครงการอบรม ได้ตัดปอยผมเป็นปฐมฤกษ์ก่อนที่คณะผู้ปกครองและคณะกัลยาณมิตรจะได้ร่วมกันตัดปอยผมเป็นลำดับต่อไป โดยบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลื้มปิติใจเป็นอย่างมาก ส่วนในภาคสายเป็นพิธีขอขมาผู้ปกครอง โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์วโรดม ธานุตตโม ท่านประธานสงฆ์ได้นำนาคธรรมทายาทและสาธุชนปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะประกอบพิธีมอบผ้าไตรคุณธรรม แก่นาคธรรมทายาทจำนวน หก คน โดยมีกัลยาณมิตรโกสุม สายวันประธานฝ่ายฆราวาสได้มอบผ้าไตรคุณธรรมให้กับนาคธรรมทายาทที่มีความประพฤติดี จากนั้นเป็นพิธีขอขมาผู้ปกครอง โดยนาคธรรมทายาทได้กล่าวคำขอขมา ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความปลื้มปิติ ซึ่งมีผู้ปกครองหลายท่านนะครับ ที่น้ำตาไหลออกมาด้วยความปลื้มใจ ที่ลูกชายได้บวชเพื่อทดแทนพระคุณของพ่อแม่ผู้ปกครองในครั้งนี้ครับ ต้องบอกว่าพ่อแม่ผู้ปกครองคณะญาติและสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนา ที่จะได้ช่วยกันสร้างศาสนทายาทและขับเคลื่อนงานพระพุทธศาสนา ให้คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปสู่ดวงใจของมหาชนชาวโลกสืบไปครับ ในช่วงนี้ครับมาติดตามรับชมร่วมอนุโมทนาบุญกับกิจกรรมงานบุญของศูนย์ปฏิบัติธรรมสกลนคร ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสนับสนุนโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ในวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา ศูนย์ปฏิบัติธรรมสกลนคร อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร ได้จัดพิธีทอดผ้าป่า เพื่อสนับสนุนโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยกิจกรรมเริ่มด้วยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรของมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ได้เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีอย่างสง่างาม ในโอกาสนี้ คณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์ในบทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นบุญเป็นกุศล ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์คือ พระอาจารย์เชิด กันตะปัญโย จะได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส เตรียมเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ในพิธีทอดผ้าป่า สำหรับท่านประธานผ้าป่า ซึ่งได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าในครั้งนี้คือ กัลยาณมิตรอุไรวรรณ วัฒนเกษมสกุล และกัลยาณมิตรธัญพร วัฒนธนากร ด้านกัลยาณมิตรปัญญาแก้วกิ่ง และกัลยาณมิตรพัชรีพรมูลเมือง ได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม กัลยาณมิตรรวยทรัพย์ กั้วประดับ และกัลยาณมิตรพัฒนาไพรเตี้ย ได้เป็นผู้แทนในการนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ส่วนกัลยาณมิตรดอกเตอร์จารุวรรณ บุ่งวิเศษ ได้เป็นผู้แทนในการนำกล่าวคำอธิษฐานจิต ส่วนในภาคบ่ายเป็นการประกอบพิธีตัดปอยผม และขอขมามอบผ้าไตรแก่นาคธรรมทายาท ซึ่งมีคณะผู้ปกครองและคณะเจ้าภาพผู้มีบุญ ได้ร่วมอนุโมทนาบุญเป็นจำนวนมาก ซึ่งในโอกาสนี้นะครับได้รับความเมตตาจากท่านพระครูอุดมธรรมานุยุต เจ้าคณะตำบลบ้านโพน เดินทางมาเป็นประธานสงฆ์ สำหรับงานบุญในครั้งนี้ได้สร้างความปลื้มปิติใจแก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะผู้ปกครองที่ได้เห็นบุตรหลานเข้าร่วมโครงการบวช ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเหล่ากอของสมณะ ผู้ที่จะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ให้ดำรงอยู่คู่กับสังคมไทยต่อไปครับ ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านด้วยนะครับที่เป็นผู้ร่วมกันสนับสนุนและขับเคลื่อนงานพระพุทธศาสนาเพราะว่าพระพุทธศาสนาจะอยู่ได้นั้นก็ด้วยความร่วมแรงร่วมใจอนุเคราะห์เกื้อกูลซึ่งกันและกันของเหล่าพุทธบริษัทสี่นั่นเองครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้BOONNEWSมีสถิติ สิบ อันดับทั่วประเทศรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรส่วนว่าจะมีจังหวัดใดบ้างที่ติดท็อป สิบ ติดตามได้และร่วมอนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันในช่วงนี้ครับ สำหรับ สิบ อันดับภายในประเทศมีดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดสระบุรี อันดับที่สอง จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่สาม จังหวัดปทุมธานี อันดับที่สี่ จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ห้า จังหวัดนครราชสีมา อันดับที่หก จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่เจ็ด จังหวัดอ่างทอง อันดับที่แปด จังหวัดเลย อันดับที่เก้า จังหวัดสุรินทร์ และอันดับที่สิบ เป็นของจังหวัดชลบุรีครับ ส่วน สิบ อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่หนึ่ง เป็นของนครหลวง สิบสี่ อันดับที่สอง นครหลวง สิบ อันดับที่สาม นครหลวง สิบสาม อันดับที่สี่ แก้วภูธร แปด อันดับที่ห้า นครหลวง หก อันดับที่หก นครหลวง หนึ่ง อันดับที่เจ็ด นครหลวง เจ็ด อันดับที่แปด นครหลวง สิบสอง อันดับที่เก้า นครหลวง เก้า และอันดับที่สิบ เป็นของนครหลวง แปด ครับ นอกจากนี้นะครับ คุณปริชาติการะเกตก็มีภาพบรรยากาศกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญอีกเช่นเคย ติดตามได้ในช่วง World News ครับ
สวัสดีค่ะสำหรับช่วง World News ในวันนี้นะคะ เราไปร่วมอนุโมทนาบุญกับทางวัดพระธรรมกายบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายกองบุญการศึกษาค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ ซึ่งมีสาธุชนมาร่วมงานบุญหลายท่านโดยในภาคสายคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร และนั่งสมาธิ กลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรคำพั่ว กัลยาณมิตรไตรคำนวรังสี เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายกองบุญการศึกษา มีกัลยาณมิตรสมศักดิ์กัลยาณมิตรธนพร ธนสารดีหลกสังวร เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรม กลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ก่อนที่จะได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่า จากพระอาจารย์ปอเหมาธรรมทิโต เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีค่ะ และทางด้านวัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษได้จัดสอนสมาธิให้แก่ชาวท้องถิ่นค่ะ เมื่อวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษได้จัดสอนสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่น ซึ่งจัดเป็นประจำทุกสัปดาห์ เพื่อให้ชาวท้องถิ่นได้เรียนรู้การฝึกสมาธิ โดยทุกท่านได้ผ่อนคลายร่างกายด้วยการยืดเส้นเบาๆ ก่อนจะได้เรียนรู้วิธีการนั่งสมาธิด้วยการวางใจไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดโดยในวันนี้พระอาจารย์ได้แนะนำวิธีปฏิบัติเบื้องต้น ด้วยการปรับร่างกายและจิตใจให้มีความผ่อนคลาย ให้ปลอดจากความกังวล จากนั้นให้นำใจมาวางไว้ที่กลางท้อง และท่องบริกรรมภาวนาว่าสัมมาอรหัง ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ โดยเน้นให้ได้อารมณ์สบายเป็นหลัก และได้นั่งสมาธิพร้อมกัน สี่สิบห้า นาที จากนั้นพระอาจารย์ได้แสดงธรรมเรื่องความสำเร็จในชีวิตที่แท้จริงโดยมีเนื้อหาสอนให้ทุกคนปรับการใช้ชีวิต ด้วยการสร้างความสุขให้ชีวิตมากกว่าเร่งแข่งขันเพื่อคว้าความสำเร็จ เพราะความสำเร็จด้านวัตถุไม่ได้ทำให้เรามีความสุขเสมอไป แต่เมื่อเรามีความสุขจะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างแน่นอน และการฝึกสมาธิคือวิธีที่จะทำให้เราเข้าถึงความสุขที่แท้จริงได้ นั่นคือการเข้าถึงธรรมค่ะ คุณผู้ชมคะเราจะเห็นได้ว่านะคะไม่ว่าชนเชื้อชาติใดค่ะ ตอนนี้เริ่มให้ความสำคัญกับการฝึกสมาธิมากขึ้น เพราะว่าสมาธินั้นเป็นของสากลค่ะ และเป็นหนทางที่จะนำทางเราไปสู่ความสุขที่แท้จริงได้สำหรับ BOONNEWS ในช่วงนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทั่วโลกที่ได้ร่วมกันสั่งสมบุญอย่างตลอดต่อเนื่อง เพราะว่าบุญนั้นอยู่เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จทุกประการนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นและ BOONNEWS นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BOONNEWS ผ่านทางช่องทาง GBNUS ดอท คอม รายการธรรมะจากประเทศสหรัฐอเมริกา หรือทางช่องทาง Facebook dot com slash boonnewstv และทาง YouTube Channel ได้ที่ BOONNEWS นะครับส่วนท่านใดต้องการติดต่อผ่านมายังรายการก็สามารถใช้ช่องทางอีเมล address ได้ที่ ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม ทาง Line ID ได้ที่ BOONNEWS ที วี ครับ แล้วกลับมาพบกับ BOONNEWS ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ
ตารางฉายภาพยนตร์สามมิติและนิทรรศการไอดอล สิบสี่ สามเณรอรหันต์สำหรับสาธุชน นิทรรศการ แปด ห้อง ณ บริเวณบ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ โรงภาพยนตร์สามมิติ สิบสี่ เรื่อง ณ ห้องแก้วสารพัดนึก มีรอบฉายดังนี้ค่ะ วันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด เมษายน เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา และ สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา รอบฉายวันเสาร์ที่ หก เมษายน เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา รอบฉายในวันอื่นๆ วันที่ หนึ่ง วันที่ ห้า วันที่ สิบสอง สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า สามสิบ เมษายน ฉายในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา และ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา เช็คเวลาเข้าชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บวช ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม วาย เซ็นเตอร์ ดอท คอม